โมกเครือหรือเครือไส้ตัน เป็นไม้เถาเลื้อย บางถิ่นเรียกชื่อเดื่อเครือ เดื่อดิน มีรสยา ฝาดสุขุม กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีโมกเครือหรือว่าเครือไส้ตันมาฝากครับผม เถาใช้ตำพอกทาฝีหนอง ต้มดื่มแก้เมื่อยขบ ใช้ตำพอกแก้ผื่นคันลมพิษครับผม ใช้มะผสม มะตูมอ่อน เถาสิงโต ว่านมหากาฬ ใช้ต้มดื่มช่วยรักษาเบาหวานครับผม ใช้เถาเข้ายาประดง แก้พิษภายในครับผม ใช้ฮากต้มดื่มแก้โรคทางเดินปัสสาวะ ใช้ฮากต้มดื่มแก้ไตและตับพิการครับผม ฮากต้มดื่มช่วยบำรุงกำลังครับผม ช่วยในการเจริญอาหาร ฮากต้มดื่มใช้เป็นยาระบาย แก้โรคท้องผูกเรื้อรังครับผม ฮากต้มดื่มช่วยขับระดูสตรี แก้ตกขาวสตรีครับผม ใช้ฮากร่วมกับแก่นลั่นทม ต้มดื่มเป็นยาระบายแก้ท้องผูกเรื้อรังครับผม ใช้ฮากต้มดื่มแก้บิด บิดถ่ายมีมูกเลือดครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผม สำหรับกระผมมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม